โอ้ยเรากำลัง get feel เลย
ถ้าไม่มีใครถามนะมุกนี้หายแน่นอนเออ
ฉันอยากให้ Cutto แบบเงียบก็ไม่ถามให้ยืนอยู่นั่นตลอด
ไม่เขามองเมื่อกี้เขาส่งสายตามาแล้วคือส่งสายตามาหา Cutto ส่งสายตามาหาผมส่งสายตามาหาแจ็คเล็ก
ชอบอ่ะชอบอ่ะพี่
เออ
ทุ่มเทนะเนี่ยพี่
คนเรามันมองตากันมันรู้
ผมดูแล้วผมเข้าใจเลยอ่ะ
รู้ยัง
เอาเอาออกเดี๋ยวผมเข้าเอง
ถ้าโตถ้าตกก็แค่หาเขาก็พอแค่ตลกไปกับเขาก็พอ
ไม่ได้นี่นะสายตาวาวว่าอยากมาอยู่จริงนะหอม
เฮ้ย
อยากมาอยู่รายการ
เฮ้ยพี่อืมอาชีพนักร้องมันมันไม่แน่นอนหรอกพี่
ไม่ใช่แค่เฉพาะนักร้องแล้วล่ะอาชีพพิธีกรก็คงไม่แน่นอนแล้ว
ก็เขาตกไปทำธุรกิจธุรกิจส่วนตัวที่
คือนักร้องยังอยากมาอยู่อ่ะที่ดูอ่ะ
ไปคุยเรื่องบอลกับเขามาดีกว่า
เออเอาเรื่องในเรื่องกีฬาเอาหอมเชิญครับ
อเล็กเอาเอากีตู้ไปเก็บ
กีตาร์
อืม
เดี๋ยวไม่นาน
เห็นเงียบเห็นเงียบ
เฮ้ยคุณมาสิบนาทีหลังเหรอ
เห็นเงียบเห็นเงียบกี่ตู้มันก็เล่น
ไม่แล้วแล้วหลังๆนะคุณผู้ชมเขาจะมาช่วงห้านาทีสิบนาทีแรก
อ่า
หลังจากนั้นนะเขาจะค่อยๆหาย
หายหายหาย
หลับไงตรงนี้เหนื่อยเหนื่อยยี่โทรหา อยู่ไหนละอยู่ไหนละถามไงเพราะว่าชวนชวนมาออกไงน้องอยู่ไหนละอ๋อเดี๋ยวขึ้นทางด่วนอยู่ แล้วดูเวลาไงจะเริ่มอยู่กันนะ
ที่ทางด่วนแปลว่าเพิ่งออกจากบ้าน
อ๋อเออ
อ่ะเราคุยกับ Cutto เพราะว่าไปเจอ Cutto ตอนออกรายการนะคะแล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยดูฟุตบอล
เชิญเชิญ
แต่ว่าอยาก
ดูเยอะดูอยู่อยู่
เออ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Cutto เนี่ยเชียร์เชียร์ทีมอะไร
ผมเชียร์ไปพูดแล้วจะโดนตอนนี้โอ้โหไม่ใช่
ไม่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 หรอก
เชียร์อะไร
แมนยูครับ
อืม
คลั่งไคล้ขนาดไหนอ่ะ
โอ้ยแมนยู
โอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่พอพี่พอก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
คือแมนยูไงคือแมนยูเด็กเด็กหนีมันต้องรักกันไง
เฮ้ยผมเลิกเชียร์แมนยู
ต้องรักกันจริง
คลั่งไคล้ขนาดไหนความคลั่งไคล้แมนยูตั้งแต่เมื่อไหร่รุ่นไหน
ดูตั้งแต่มัธยมดูดูรุ่นเอริกคันโตนาพี่
อ๋อ
ผมตอนแรกก็ดูตามน้องชายก่อนน้องชายดูก่อน
น้องชายดูก่อน
น้องชายดูก่อน แล้วผมก็ดูเอริกคันโตนาชอบแลนกิ๊กอะไรเงี้ย แล้วตอนที่ประทับใจนี่คือแมตช์เจออาร์เซนอล
อืม
หันมามองไหนนี่นัด เอฟ เอ พี่
ที่ชนะพี่ป่ะ
ลากเข้าไปยิง
อ๋อที่ลากเขาไป
แลนกิ๊กยิงไงพี่สองหนึ่งอ่ะ
เจ็บแสบมากนะน่ะ
นั้นนั้นอ่ะสุดยอดเลย ก็เลยเฮ้ยโหทีมนี้
ชอบ
เออชอบชอบยุคเราอ่ะแต่คือคือยุคฟุตบอลเนี่ยมันจะเป็นยุคยุคผมเนี่ยจะส่วนมากเป็นแมนยู
อ้าวใช่สิ
ยุคที่โตผมหน่อยเนี่ยจะเป็นพวกพี่อย่าง
ลิเวอร์พูล
พี่แจ็คเล็กเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลเลดแมชชีน
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยส่วนมากจะเป็นเชลซี
เชลซี
เด็กยุคนี้คือเชลซี และส่วนมากเป็นผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ผมรู้จักอ่ะ
เชลซีนักเตะนักเตะจะหล่อหน่อย
คือผมวิเคราะห์นะว่าเป็นทีมลอนดอนไง
อ่า
แล้วใส่เสื้อสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินด้วย
ก็เท่ๆไงมีแลมพาร์ดมีอะไรอย่างเงี้ย
มีด็อกบาร์มีเอสเซียง มีคารู
มีอะไรกับโอ้โหแต่ละคนนี่สุดยอดเลยนะ
เออ
ก็ถ้าชอบจริงๆก็คือตั้งแต่ที่เทอรี่มีข่าว
อ๋อ
หอมมาเหรอ
ค่ะ แล้วก็เขาเป็น
อ๋อ
มีข่าว
คนที่ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเขาคือคือเขาเป็นคนที่รักคนได้หมดอะค่ะ
สื่อ
เขามีความต้องการเคย
เราชอบ
เออ
เรียกคนมีความต้องการ
ยิ่งทำให้รักเขามากขึ้นแล้วก็อยากเป็นเพื่อนกับเขา
อืม นี่ขนาดเพื่อนร่วมแคมป์ทีมชาติเลยนะ
ใช่ค่ะเขาก็ให้การดูแลนะคะภรรยาของเพื่อนก็
เออ อย่างนี้แลนกิ๊กชอบไหมแลนกิ๊ก
แล้วเหี่ยวไปอ่ะไม่ไหวเออแก่ไปหน่อย
อ๋อเหี่ยวไป แก่ไปหน่อยแก่ไปหน่อยเล่นโยคะนะ
ไม่ไหว
เล่นโยคะคนนี้เล่นเล่นมือถือเลย
ไม่ไม่
ของต้นหอมฮะ
อ๋อ
อะไร
พอดีมีไลน์ส่งมา
อะไรล่ะ
ว่าว่า
บอกว่าห้าทุ่มครึ่งไปรอที่พระรามเก้านะ
เออ
แขกรอ
เอาเหรอแขกรอแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้รับงานย่อยเหรอ
แขกแขกรอเขาอยู่
ต้องรับหน่อยไง
อันนี้อันนี้อันนี้ทำเป็นหลักเลยไหมหรือว่าหรือว่าเป็น
อันนี้คืองานเสริม อันนี้งานหลัก
อ๋อ อ๋อนึกว่าอันนั้นอันนี้งานหลักอันนั้น
ใช่ คือถ้าถ้าเกิดเขานัดเร็วหนูก็ขออนุญาตพี่ป๋องล่วงหน้าว่าอาจจะต้องออกจากรายการก่อนอะไรเงี้
อ่าเข้าใจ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 
อืม
ยไม่อยากให้เขารอนานเพราะว่าถ้าการเราที่เราไปสายเราจะได้ไม้น้อยมาก
อ่า อ
ได้ไหมหืน่อย
ม
อืม
ในนี้เรียกว่าเขานะแต่บอกไปนอกเรียกว่าป๋า
ครับ อ๋อ
อ
อ๋อื
ม
ไม่ใช่ปาก
อีป๋าอีป๋า อีป๋าหนูอยากได้รถนะอีป๋า
ไม่แต่ที่คุยกับ Cutto นะดูเหมือนว่าเขารู้เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลเยอะอยู่นะ
เขาเป็นคนดูฟุตบอล
อืม
ไอ้ผมดู
เยอะ
ดูดู
ทุกวัน
ดูอ่านด้วยสกงต้องอ่าน
ตลอด
ดู
กันทุกอย่าง
อ่านคือผมดูวันละสองสามคู่อ่ะ
อ
ต้องดูถึงเช้าอะครับนี่เป็น
ื ม
เอาเหรอแล้ววันไหนคุณมีงานเช้าคุณทำไง
สไตล์เลย
เออ
ก็วันไหนเล่นเสร็จก็กลับมาดูเทปต่อคือผมดูซีเรียสดูจริงจังเลย
อ๋อ
อุ้ย
ดูแบบดูจริงจังดูทุกคู่ดูพรีเมียร์ดูลาลิก้าดูบุนเดส
อืม
โอ้โห
ดูกันโชก็ดู
อืม อ๋อเหรอ
กันโชก็โชว์เชียร์อินเตอร์
อื
อ่า
ม
อย่างบุนเดสก็เชียร์บาเยิร์น
อ๋
ลาลิก้าลาลิก้าเหรอ
อ
ลาลิก้าก็เชียร์เรอัลมาดริด
โอ้
อ๋อ
ชอบชอบ
ก็ไปเชียร์ทีมใหญ่ๆเหมือนกันเนาะ
เออ
แล้วก็ก็ดูแล้วแต่ยุคอะยุคที่เราโตขึ้นมาอะไร
อืม
ใช่
เงี้ยอ่าแต่เรอัลมาดริดนี่เพิ่งมาเชียร์หลังๆ
อ๋อ
อ่า
เพราะชอบสไตล์มันบู๊อะ
ชอบมูรินโญ่
บู๊สไตล์มันบู๊ใช่ใช่
ดุ
คริสเตียโนโรนัลโด
เล่นแบบดุดันเกมรุกอะไรอย่างเงี้ย
บาซ่าดูเรียบร้อยกว่าเลยนะ
คือบาร์ซ่าเนี่ยเขาเก่งเขา
อืม
อื
perfect ฟุตบอลแต่ว่าถามว่าเวลาดูเนี่ยคืออย่างบาร์ซ่าเนี่ยถ้าเราดูจะรู้ธรรมชาติคือประมาณเจ็ดสิบนาทีพอเขานำนักหนึ่งสองศูนย์นั้นปิดเกม
ม
อ่
แล้ว
อื
า
แต่เรอัลมาดริดเนี่ยโรคจิต
ม
จริงจริง
ซาดิสฟุตบอล
ซาดิสซาดิส
คือ สามหนึ่งไม่พอต้องห้าหนึ่งหกหนึ่งทดเวลาโรนัลโดมันก็ยังต้องยิงอีกมันดูแล้วมัน
เอาอีก ยิงอีกอืมมันมันกว่า
entertain ก็เลยชอบเลยมาดูเรอัลมาดริดนี่มาเชียร์หลังๆดูทุกแมตช์
อืม เออของสะสมมีไหมครับตกเช่นแบบว่าพอเราชอบแมนยูชอบอินเตอร์ชอบบาเยิร์นชอบแมดริด
เออ
ครับ
มีไหมของสะสมอะไรบ้าง
อย่างผมเอ่อไม่ไม่เคยไปโอลด์แทรฟฟอร์ดนะแต่ว่าตั้งใจอยากจะไปแต่บาเยิร์นเนี่ยเคยไปมาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ก็พวกแบบเสื้อเอยผ้าพันคอหมวกอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
อืม อ๋อ
ซื้อเนี่ยนะซื้อไอซีดีอ่ะที่แบบรวมประตูอ่ะของปีอะไรเงี้ยมาเก็บไว้
อืม
รูปสวย
ดู
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
นี่น้องพี่คนนู้นนี่ก็ซื้อเหมือนกันซีดี
ๆเยี่ยม
รวมประตู
ทั้งซีดีทั้งดีวีดีแล้วรวมนะ
รวมประตู
โป รวมประตูที่ทำประตูนี่แหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ของทีมอะไรฮะทีมชาติญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่
เอ่อเมียบิยูไนเต็ด เออบางทีมี อาร์ โอ อี City
โอ้
แล้วบางทีก็จะรวมการทำประตูของทีมเนี้ยไปหมดเลยเออ อันนี้เขาโอ้นักสะสม
อ๋อเป็นเป็นลีกของทางญี่ปุ่น
เป็นลีกทางญี่ปุ่นครับเจลีกอะ
แต่
เจลีกเออ
เจลีก
อืม
ผมดูหน้าพี่แจ็คเล็กนี่ไม่น่าจะแบบไม่น่าจะซื้อนะน่าจะแนวโหลดมากกว่า คือจะซื้อยังเสียดายตังค์อ่ะ
ดูถูกกันมากเลย ผมซื้อลิขสิทธิ์ตลอด
โอ้ครับ
ครับผมเพราะว่า
ของลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ
ปกมันสวย
มี
เหรอ
มีของลิขสิทธิ์
ใช่ปกมัน
อ๋อ
ด้วย
เออแต่แต่
สวยไง
เขาก็ซื้อของดีๆตลอดอะนะถ้าเขาไปซื้อแล้วเขาบอกว่าปกกับแผ่นมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่ตรงปก
บางทีมาไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
โอ้โหถ้าไม่ตรงปกนี่โกรธเลยนะ
โกรธ
เออ
โกรธไปด่าเจ้าของร้านเลยนะ
มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าหยามหยามหยามเกียรติผมมากนะ
เออ
เออ
เออการซื้อแล้วมันไม่ตรงปกอะผมไม่ใช่เรื่องนะ
ถูก
คือเหมือนเป็นแบบ professional ของปลาแต่ว่าปลาเน่ามาขายให้อย่างเงี้ย
ใช่
อ
โกรธเลยนะ
ครับ
ื
แล้วผมจะเจ็บจี๊ดตรงดารามองกล้องเนี่ย
ม
ไม่ได้เลยนะ
ผมถือว่าดูถูกผมอย่างแรงเลย คุณก็เล่นในบทบาทของคุณไป
ถือว่าไม่ professional
ไม่ได้ดิคุณ acting คุณต้องเรียนสิครับ
ถูกต้องต้องเรียนก่อน
คุณจะมาจ้องกล้องแล้วผมเสีย เสียอรรถรสอะผมสะดุ้งบางที
ตกใจอ่ะ
เอาบางบางทีผมตกเฮ้ยไอ้บ้าจ้องตาไปวะ
หรือว่าเอ้ยเขาเห็นเราหรือเปล่า
เออใจคอไม่ดีดิ
เราก็ อืม
แล้วดูมืดๆด้วยเหลือไปอุ้ยตายจ้องหน้าด้วยเอาไม่ได้
น่าจะเป็นงานไทยนะ
ไม่ได้
อ่าใช่ส่วนใหญ่ครับผม
งานไทยงานไทย
แต่วันนี้ก็น่ารักมากเขาเป็นคนนอกจากสะสมเขาจะเก็บเก็บเก็บแล้วพอเขาดูแมตช์ไหนนะจนจบแผ่นเขาก็จะไปยิงประตู
เออเออ
อ่า
โอ้ยพี่ดูจบด้วยครับ
อ่าก็มาสามเดือนละจบแผ่นนะครับส่วนใหญ่จะดูเป็นเป็นตอนตอนไป
ตอน
ห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้าง
อืม
ส่วนมากจะใช้ใช้งานไอ้ปุ่ม forward อะ
ใช่
ปุ่ม forward เยอะ
ตอนนี้หลุดไปแล้วปุ่มนะ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
หลุดไม่อยู่
อ่าแล้วทำไงเดี๋ยวนี้ forward ทำไง
อ่ะก็ก็ใช้ปฏิพันธ์จะแยงจิ้มเข้าไปนะครับคือผมเป็นคนดูการแสดงอย่างเดียวไม่ได้ดูเรื่องของ
อ๋อ
อ่าไม่ไม่
บทบาทอะไรเท่าไหร่
เออ
สนเรื่องย่ออะไรทั้งนั้นนะ
กอเอากอเอาดูเป็นช่วง
ใช่ถึงบทพูดก็บทพูดก็ forward เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยเรื่องฟุตบอลนะ
อะไรนะ
ฟุตบอลมีพูดด้วยเหรอ
อ่ามีโค้ชไง
ผมพูดเรื่องหนังโป๊ครับผม
เฮ้ย
โป๊
ฟุตบอล
อะไร
ฟุตบอลไง
ฟุตบอลไง
ตอนพูดที่เขาบรรยายไง
บรรยาย
อ๋อเอาเอาเอาเหรอเอาไม่ใช่เรื่องนี้เหรอ
บรรยายไง เออ หนักไม่ใช่หนังโป๊
ไม่ใช่
อ้าวตาย
ฟุตบอล
พูดถึงลงยิงประตูที่แจ็คเก็บไง
เอาโทษโทษไม่รู้นึกว่าพูดเรื่องหนังไง
ไม่ใช่
ไปไหนอะ
เออ
กลับบ้านก่อน
เฮ้ยมากัน เออ การดูประตูประตูเขาต้องมีการบรรยายอยู่แล้วเรื่องปกติแหละ
อ่า
ๆอืมเออเออเออ
มีไหมพี่ถามจริงๆมีไหม
อะไรนะพี่
เอาแบบผู้ชายคุยกัน
อืม เฮ้
เอาเนี้ยพยักหน้างือจะรู้ว่าเข้าใจมีไหม
ย
ผมว่าเขาไม่เหมือนคนญี่ปุ่นแล้วล่ะ เขาเหมือนพวกอาตีโรคจิตอะ เออเหมือนอาตีมังกรโรคจิตแปลกๆอะเออแล้ว โอ้ว้าวอนมากเลยอะ
คือมันแบบอืม
อืม
อืมถูกทุกข้อ
แต่พี่ป๋องบอกว่าเดี๋ยวนี้ลีกเกาหลี
เอา อ่าเฮ้ยลีกเกาหลีแนะนำ
มาแรง
เป็นไงบ้างครับพี่
เคยดูยัง
ครับ
เคลีกอะ
ใช่ ถ้ามีเจลีกถ้าเป็นเกาหลีต้องเคลีก
เออ ไปหาเคลีกมาดู
ฮันบกยูไนเต็ด
อ่า
อะไรนะ
อะไรนะ
ทีมอะไรนะ
ฮันบกยูไนเต็ด
โอเคฮันบกยังพอใช้ได้อยู่ อ่าหอมไม่เอานะ
ไม่เอาไม่
ไม่มีนะ
บีพิมบับซิตี้
เอา
บีบินบับด้วย ขอไม่ใช่ทีมอะไรนะพี่ขอทีมเดียว
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
แล้วตอนไปเกาหลี
อ่า
มีไหมมีไหมตรงนี้มีไหม
เนี่ยอีน่าฝากซื้อ
อืม
คิดบ้างไหมว่าจะเข้าตมยังไง
เขาไม่ว่าหรอกก็ซุกๆมา
โอ้ย
นี่คืออะไรครับเฮโรอีนแล้ว
ไป
คือมันฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
อ่ะมาคุยเรื่องงานของ
มีอะไรต่อ
Cutto มากตอนนี้เนี่ยงานกำลังทำอะไรอยู่บ้าง
เอออยากรู้เรื่องงาน
ตอนนี้อะฮะตอนนี้ก็มีชุดใหม่ครับก็เพิ่งทำของลิปตาครับ
อืม
อืม
วันนี้เพิ่งไปประชุมพี่บอยมาก็ชุดใหม่เดี๋ยวก็จะมีเพลงใหม่
อืม
อีกเพลงหนึ่งชื่อว่าใจอยากบอกรักอันนี้ทำกับ Room สามสิบเก้า
อ
อ่าจะมีเพืลงออกมาก็เป็นเพลงเอ่อสไตล์ลิปตาเพราะๆหน่อย
ม เออสไตล์เพราะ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 
แต่ไม่รู้จะเพราะป่ะนะแต่จะตั้งใจอยากจะให้เพราะ
เพราะลิปตาเพราะอยู่
ครับ
อืมเพราะ
แล้วเพราะอยู่แล้ว
ชุดใหม่นี่ไงมันมีสาบตรงนี้แล้วก็มีกระดุมติดในเนี่ยชุดใหม่
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วชุดเก่าเป็นไงพี่หลายทีแล้วนะ
วันนี้หลายทีแล้วเนี่ยหลายทีแล้วเนี่ย
อะไร
ขัดคอเขาตลอดเลย
ก็บอกชุดใหม่อ่ะ
เขาหมายถึงอัลบั้มของเขา
ก็บอกอัลบั้มดิ
เออ
แต่ชุดเก่าชุดเก่าก็ดี
คือทั้งหมดอะ Cutto พูดไม่เคลียร์เอง
เออ อ่ะชุดเก่าเป็นไง
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจ
แพ้ใจ
อันนั้นอันนั้นพี่ใหม่
เออ
คัดต่อ เอา
อ้อนไงอ้อนบอสก่อนเนี่ย
เอางานพี่ไปเลย
จะเอางานจะเอาเอางานมันต้องอ้อนก่อน
เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้อ่า
เออ
เดี๋ยวตามไปเอาสองไปลอง
แล้วฟังเก้าเก้าด้วยนะเออ
ฟังทุกวันฟังทุกคืนอ่ะ
วันนี้เราได้อะไรกับการเชิญ Cutto มา
ไม่ได้เลยเลยฮะ
ไม่ได้เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกอย่าไป
ไม่ได้
เอาก็ดูเรื่องงานเรื่องงานชุด
สนใจเลย
นี
ใหม่ที่จะทำอะไรกับ
่
อ๋อ
โปรโมทสัปดาห์หน้าหน่อยอ่า
แล้วก็มีนี่ก็มี ก็มี The Trainer นี่ซีซั่นนี้ล่าสุดเชียร์ด้วยละกันนะครับ
The Trainer เออ
อืมจะไปสอนเด็กๆอย่างนี้ไหมฮะ
อืม ใช
อ๋อใช่ที่มีพวกพี่เจพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติด้วยใช่ไหมฮะ
่ ใช่ใช่ก็ไปสู้ไปสู้คนรุ่นใหญ่หน่อย
อืม
อืม
ก็น่าสนุก
อืมเก่งมาก
ครับ
นะคะสงสารเด็กที่อยู่ในทีมคัตโตะ
นี่ก็บอกว่า กรุณาช่วยโปรโมทสัปดาห์หน้าหน่อย
สัปดาห์หน้าใครมาคะแจ็คเล็ก
เออ
ใช่ครับพี่ใหญ่ครับเชิญตอบเลยฮะ
แหม่ต้องบอกว่าสุดเป็นสุดยอดนักพากย์ที่มาแรงแห่งยุคจริงๆยุคนี้สมัยนี้
นี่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  เออเออ พี่เดาพี่เดาก่อนพี่เดาก่อนพี่
เฮ้ยผม
อ่า
เดาก่อน
ผมทำเสียงผมทำเสียงให้ป่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ
อ่า
อ้าวโอ้แบบชุดนี้โอ้วันนี้นะโอ้เขาบุกกันมาเต็มเลยนะเออ
นี่นี่ไม่มีไม่มีไม่มีระดับรายการอย่างเราเนี่ยมันต้องเชิญระดับถ้านักพากย์ก็ต้อง
เอาไม่ได้เหรอ อ่ะพี่พี่เราพี่ลองหน่อย
แถวหน้า
เอ่อพี่เอกราชเก่งทุกทาง
โอ้โห
ติดไปอังกฤษ
ไม่มา
เอ่อพี่ต่อโต้ง
ติดภาคอยู่อีกที่หนึ่ง
เอ่อพี่บิ๊กจ๊ะ
อ่านข่าว
เอ่อพี่ใครวะจ๊ะ
พี่เดือธีรพัฒน์
โอ้โห ทำงานอยู่วันนั้นไม่ว่าง
ถ้างั้นต้องคนนี้ละพี่หมูนพนัน
โอ้โห
เออ
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
แน่นอนเลยคนนี้
เออ
ติดงานอยู่อีกที่หนึ่งจริง
แจ็คกี้โบบู
อ๋อ
ๆเขียนคอลัมน์
อ๋อ
แล้วใครอ่ะเออ
ใคร
โทนคุง
ใครวะ
ใครวะ
เพื่อนผมครับ
โทนคุง
คนคุ้งอะพี่
นักพากย์ชื่อดังแห่งยุคนะฮะ
เพื่อนผมไง
นักพากย์ชื่อดังแห่งยุคตอนนี้เนี่ยชื่อเขากำลังมาแรงจริงๆ
ผมยังรู้จักเลยโทนคุงที่ถอยรถเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
เออ ใช่ที่ซื้อรถมาแล้วขับรถไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย รู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยรู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ
เออ
โทนคุงแล้วโทรไปเรียกให้เพื่อนถอยรถเข้าบ้านไงซื้อรถ
เฮ้ย
ถามจริงๆเอาเวลาไหนแต่งเพลง คือไปไปไปแต่งเพลงเวลาไหนอ่ะ
ตอนว่างๆไงตอนว่างๆจริงๆอ่ะ
โอ้โหเหมือนเขารู้ทุกเรื่องเลยอ่ะ
สามปีปล่อยมาซิงเกิลหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเราวันนี้แหมเวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะ
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่หมดแล้วเวลาเร็วอ่ะเออก็ไปเสียเวลาตัวอีกีตาร์ไม่ต้องขอโทษอะไร
อ๋อครับโอเค
พี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ
พี่ใส่ใส่ถุงมือก่อน
เดี๋ยวเราไปหาจบต่อสวัสดีค่ะคุณ Cutto นะคะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มันไล่แล้วอ่ะเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยถอดเสื้อแล้วป่ะตึงมากเลยอะ
กันในตอนนี้ไม่รู้เมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม